สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัย จันทร์ศิริสกุล จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกนะครับสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มีแนวทางการแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมตอนที่1นะครับมานำเสนอนะครับสู่เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมและรับฟังนะครับ ผ่านทางระบบซูมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะต้อง รู้ถึงข้อมูลเบื้องต้นนะครับของแบตเตอรี่ซะก่อนนะครับมีวัตถุประสงค์นะครับ รู้ข้อมูลเบื้องต้นในการประกอบแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ 2 รู้วิธีการเลือกใช้ BMS นะครับ Battery Management System นะครับ 3 รู้วิธีการตรวจเช็คแบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับ 4 สามารถคำนวณนะครับและประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมได้นะครับประกอบนี่น่าจะเป็นภาค 2 นะครับ 5นะครับความปลอดภัยในการทำงานของแบตเตอรี่นะครับในการทำงานกับแบตเตอรี่ขออภัยนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นในการประกอบแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ประกอบด้วยเซลล์ไฟฟ้าเคมี1เซลล์นะครับหรือมากกว่านั้นนะครับ ที่มีการเชื่อมต่อกันนะครับจ่ายกำลังไฟฟ้าให้กับโหลดนะครับแบตเตอรี่มีขั้วบวกนะฮะภาษาอังกฤษก็แอนโนดนะครับและขั้วลบที่เรียกว่าแคโทดนะครับ ขั้วที่มีเครื่องหมายบวกนะครับจะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าขั้วที่มีเครื่องหมายลบนะครับ ขั้วที่มีเครื่องหมายลบคือแหล่งที่มาของอิเล็กตรอนนะครับ ที่เมื่อเชื่อมต่อกับวงจรภายนอกแล้วนะครับอิเล็กตรอนเหล่านี้นะครับจะไหลและส่งมอบ พลังงานให้กับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ คราวนี้มาดูแบตเตอรี่แบบของแบตเตอรี่บ้างนะครับแบตเตอรี่แบบปฐมภูมินะครับจะถูกใช้เพียงครั้งเดียว นะครับหรือ ใช้แล้วทิ้งนั่นเองนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับถ่านไฟฉายสมัยก่อน ตากบนะฮะหรือ ยี่ห้อต่างๆนะครับเลโอแวคเอเวอเรดี้นะครับนะ ตัวอย่างที่เราพบบ่อยๆนะครับในการใช้ แบตเตอรี่แบบปฐมภูมินะครับใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับหมดแล้วทิ้งก็คือ แบตเตอรี่ที่อยู่ในไฟฉายนะฮะในไฟฉายรุ่นเก่านะฮะในรีโมทนะครับในนาฬิกาอย่างเงี้ยนะฮะนะครับหรือ มีแบตเตอรี่ที่เป็นอัลคาไลน์นะฮะอัลคาไลน์นะครับก็ หมดแล้วก็ทิ้งนะครับหมดแล้วก็ทิ้งนะครับ คราวนี้ มาดูแบตเตอรี่แบบทุติยภูมินะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถประจุใหม่ได้นะครับสามารถ ชาร์จและก็ discharge ได้นะครับนะชาร์จก็คือหมดแล้วเรากลับมาชาร์จนะครับ discharge ก็คือเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับได้หลายครั้งนะครับ ตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะฮะที่อยู่ในยานพาหนะนะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะอยู่มุมขวาล่างนะครับมีเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ขีดยาวๆนะครับเครื่องหมายลบจะขีดสั้นๆนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายลบ คราวนี้สิ่งที่ต้องรู้นะครับในการจะประกอบแบตเตอรี่นะครับนั่นก็คือแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมมีหลายชนิดนะครับแต่แบ่ง โดยรวมนะครับอาจจะแบ่งทางแรงดันได้ดังนี้นะครับแรงดัน 3.2 โวลต์นะครับ แล้วก็แรงดัน 3.7 โวลต์นะครับอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะฮะ เราอาจจะคุ้นเคยแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วทิ้งนะครับมีค่าแรงดันที่ 1.5 โวลต์ใช่ไหมครับหรือแรงดันของแบตเตอรี่ตะกั่วกรด นะครับอันนั้นจะมีค่าแรงดัน 2 โวลต์ต่อ 1 เซลล์นะครับสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่จะมี6รู6ช่องนะฮะนั่นก็คือ2 6 12นั่นเอง12 โวลต์นั่นเองนะครับ คราวนี้ ความสามารถในการคายประจุนะครับค่า DOD นะครับหรือ Depth of Discharge นะครับ คืออะไรครับคือเปอร์เซ็นต์ที่แบตสามารถคายประจุไฟฟ้าออกมาได้นะครับจากความจุทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือความลึกในการคายประจุนะครับมี ความสำคัญอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเขาบอกว่า ตามสเปคนะฮะตามสเปคนะครับตามสเปคบอกว่าสามารถ discharge ได้นะครับเพียงแค่ 30% เท่านั้นนะครับคุณมี100 แอมป์นะครับคุณสามารถใช้ได้แค่30 แอมป์นะครับหลังจากนั้นเป็นไงครับต้องนำกลับไปชาร์จนะครับถ้าเราใช้เกินนะครับความสามารถของเขาบ่อยๆนะครับ ตัวแบตเตอรี่นั้นๆนะครับก็จะ อายุการใช้งานสั้นลงนะครับนั่นก็คือชาร์จใช้ชาร์จใช้ได้น้อยจำน้อยครั้งลงนะครับ คราวนี้มาดูสเปคของแบตเตอรี่นะครับสิ่งที่ต้องรู้นะครับแรงดันชาร์จนะครับแรงดันชาร์จนะครับความสามารถในการ discharge นะครับความสามารถในการ discharge คืออะไรครับ คือ แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยครับจะมี ข้อดีนะครับมีความเก่งที่สามารถในการ discharge ได้มากกว่าค่าความจุของตัวเองนะครับเช่นถ้ามีค่าความจุ100 แอมป์นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมอาจจะ discharge ได้ถึง3เท่าตัว5เท่าตัวนั่นก็คือถ้ามี100แอมป์สามารถ discharge ได้ถึง300แอมป์หรือ500แอมป์ ชั่วคราวนะครับประเดี๋ยวประดาวนะครับสามารถทำได้นะครับซึ่งแบตเตอรี่ตะกั่วกรดไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ จำนวนรอบในการใช้งานนะครับจำนวนรอบการใช้งานก็คืออะไรครับพอหมดนะครับใช้หมดแล้วก็เอามาชาร์จ แล้วก็ไปใช้จนหมดชาร์จใช้ชาร์จใช้ชาร์จใช้อย่างเงี้ยครับได้กี่ cycle นะครับนั่นก็คือจำนวนรอบการใช้งานนะครับ คราวนี้มาดู เกี่ยวกับ BMS บ้างนะครับเจ้าตัว Battery Management System นะครับนะฮะก็คือระบบจัดการแบตเตอรี่นะฮะมันคืออะไรครับมันคือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ใดๆนะครับ ที่ใช้รวมกับแบตเตอรี่สามารถดูแลการชาร์จกระแสไฟฟ้าให้กับแบตเตอรี่นะครับและยังทำหน้าที่ป้องกันแบตเตอรี่จากโหลดที่ไม่ปลอดภัยนะครับคอยเฝ้าดูแรงดันของเซลล์แต่ละเซลล์นะครับและรายงานข้อมูลนะครับเฉพาะรุ่นที่รองรับนะครับเฝ้าดูกระแสไฟฟ้าขณะ ชาร์จและขณะจ่ายไฟนะครับรับรู้ถึงอุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับบางรุ่นนี่สามารถ balance เซลล์นะครับที่มาต่อรวมกันได้ด้วยนะครับคราวนี้ก็คือด้านล่างก็เป็นหน้าตาของ เจ้าตัว BMS เนี่ยครับมีบทบาทเข้ามา ร่วมกับแบตเตอรี่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ เรียกว่า ไปไหนไปด้วยกันเลยนะครับแบตเตอรี่กับ BMS เนี่ยครับผมในรูปทางซ้ายนะครับก็จะเห็นว่าเป็น PC board นะก็เรียกว่าบอร์ดวงจรนะครับแบบวงจรนะครับคราวนี้รูปถัดมานะครับก็เป็น BMS ที่สามารถเชื่อมโยงไปยัง มือถือได้นะครับผ่านระบบ การเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะฮะผ่านบลูทูธนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนภาพขวามือก็เป็น BMS นะครับมีอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับคราวนี้เรามาถัดมานะครับคราวนี้การเลือกใช้งาน BMS นะครับ ผู้ประกอบแบตนะฮะ จะต้องเลือกนะครับว่าจะใช้เซลล์ นะครับที่มีแรงดัน 3.2 โวลต์นะครับหรือ 3.7 โวลต์นะครับในการประกอบแบตเตอรี่นะครับเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับท่านต้องตัดสินใจนะฮะจะเลือก 3.2 หรือ 3.7 เพราะมันมีผลในการเลือก BMS นั่นเองนะครับ คราวนี้ รู้ว่าแบตเตอรี่ที่จะประกอบนะครับ มีการอนุกรมของเซลล์กี่ชุดนะครับเช่นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเราเลือก เซลล์แรงดันที่ 3.2 โวลต์นะครับ จะต้องนำเซลล์มาต่อแบบอนุกรม 4 ชุดนะครับนั่นก็คือ 3.2 บวก 3.2 บวก 3.2 บวก 3.2 นะครับ จะได้แรงดัน ปกติ 12.8 โวลต์นั่นเองนะครับนี่คือ คุณสมบัติของการต่อแบบอนุกรมนะครับแรงดันก็จะคือผลรวมของจำนวนเซลล์ทั้งหมดมารวมกันนะครับคราวนี้พอเราไปเลือกซื้อ BMS นะครับจึงเลือกซื้อ BMS 4S นั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะคำว่า 4S เนี่ยคืออะไรครับ 4 Series นะครับนั่นก็คือมีการอนุกรมกัน 4 ชุดนะครับ และนำค่ากระแส ของ BMS นะครับจะต้องเหมาะสมกันนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าหากว่าเราต้องการประกอบแบตเตอรี่ที่มีขนาด 20 แอมป์นะครับเจ้าตัว BMS ของเราเนี่ยครับก็จะต้องมีความสามารถนะครับให้เหมาะสม กับแบตเตอรี่นะครับนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากต้องการแสดงผลค่าแรงดันแต่ละเซลล์นะครับหรือตั้งค่าต่างๆนะครับให้เลือกใช้ Smart BMS นะครับ จะสามารถสื่อสารข้อมูลต่างๆนะครับมายังโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธได้นะครับรูปด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูป เจ้าตัว BMS ของเรานะครับที่มีการเชื่อมโยงไปยังมือถือนะครับมีการเชื่อมโยงไปยังมือถือสามารถรู้ได้นะครับว่าแรงดันเซลล์แต่ละเซลล์นะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสามารถเข้าไปตั้งค่าได้หลายๆอย่างนะครับเห็นอุณหภูมินะครับของแบตเตอรี่นะครับมีตัว เช็คนะครับเอาตัวเช็คอุณหภูมิเนี่ยไปแปะไว้กับแบตเตอรี่เขาก็จะรายงานมาให้เรารับทราบเป็นเรียลไทม์ได้เลยนะครับ วันนี้ต่อมานะครับ วิธีการเช็คแบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับแบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับอันดับแรกเลยนะฮะเราก็ต้องดูด้วยตาใช่ไหมฮะอะไรกันทั้งหลายแหละนะครับดูด้วยตาก่อนนะครับดูสภาพภายนอกของแบตเตอรี่นะครับไม่มีรอยบุบบวมนะครับหรือมีของเหลวออกมานะครับขั้วแบตเตอรี่ต้องสะอาดไม่มีสนิมหรือขี้เกลือนะครับอันนี้ ดูภายนอกนะครับถ้าเราไปซื้อแบตเตอรี่นะครับ เราต้องสังเกตสิ่งนี้เป็นอย่างแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่พอนะครับเพราะว่า ดู บางครั้งเนี่ยแรงดันนะครับเราไม่สามารถใช้ตาดูได้นะครับเราต้องใช้เครื่องมือนะครับเข้าไปวัดนะครับใช้เครื่องมือวัดแรงดันนะฮะของแบตเตอรี่ว่ามีค่าโวลต์นะครับหรือค่าแรงดันเนี่ยฮะ ตามสเปคของแบตเตอรี่หรือไม่นะครับหากไม่มีค่าแรงดันนะครับแสดงว่าแบตนั้นชำรุดนะครับนี่นะครับแบตนั้นชำรุดได้ นะครับ เมื่อทราบว่าแบตเตอรี่มีแรงดันนะครับหรือค่าโวลต์นะครับให้ทดลองต่อกับโหลดนะครับให้ทดลองต่อกับโหลดเช่นหลอดไฟนะครับเพราะแบตเตอรี่ที่มีแรงดันนะฮะเราวัดแรงดันได้นะครับแต่ไม่จ่ายกระแสไฟนะครับก็ถือว่าชำรุดเช่นเดียวกันนะครับบางที เราวัดปุ๊บโอ้12 โวลต์มีแบตเตอรี่ใช้ได้แน่นอนนะฮะเอาไปต่อกับหลอดไฟปรากฏว่ายังไงครับ หลอดไฟไม่สว่างนะครับนึกว่าหลอดไฟเสียก็มีนะครับแต่ที่ไหนได้ แบตเตอรี่ ไม่จ่ายกระแสไฟออกมานะครับเพราะเนื่องจากมีความต้านทานภายในสูงนะครับกระเสียถือว่าชำรุดนะครับ ส่วนการวัดค่าความจุนะครับค่าความต้านทานภายในนะครับวัดค่าความจุก็คืออะไรครับแบตเตอรี่นี้กี่แอมป์เนี่ยฮะ นะครับ อันนี้แล้วก็ค่าความต้านทานภายในของแบตนะครับและค่าต่างๆนะครับค่า CCA นะครับต้องใช้เครื่องมือ วัดพิเศษนะครับแบตเตอรี่ Analysis นะครับก็จะมีหลายๆอย่างนะครับให้ลองเลือกใช้นะครับ คราวนี้มา จากที่ในรูปนะครับในเอกสารเนี่ยครับก็จะเป็นเครื่องมือการวัดความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับซึ่งมีส่วนสำคัญมากนะครับแบตเตอรี่ดีๆต้องมีความต้านทานภายในที่ต่ำมากนะครับจะยอมให้กระแสไหลผ่านตัวมันออกมาได้ ดีนะครับ ตอนนี้มาดูครับการคำนวณเพื่อประกอบแบตเตอรี่นะครับการคำนวณเพื่อประกอบแบตเตอรี่นะครับยกตัวอย่างนะครับต้องการประกอบแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ 20 แอมป์นะฮะ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับต้องเลือกว่าจะใช้เซลล์นะครับ ที่มีแรงดัน 3.2 หรือ 3.7 นะครับอันนี้เราต้องเลือกแต่ที่แรกเลยรักอันไหนเลือกอันนั้นนะครับ อยาก ได้การอนุกรมน้อยๆนะครับเราก็เลือก 3.7 ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะทำให้จำนวนการอนุกรมเนี่ย ลดลงนะครับแต่ อาจจะมีหลายๆเหตุผลนะครับที่เราเลือก 3.2 ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับจะเลือกใช้นะครับอาจจะมีมูลค่าของตัวเซลล์นะครับตัวแบตเตอรี่เองหรือตัวเซลล์เองนะครับให้ท่านเลือกตัดสินใจเลยนะครับแต่ในที่นี้นะครับเราเลือก 3.2 โวลต์นะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างแบตเตอรี่ 32650 นะครับแบตเตอรี่ 32650 ซึ่งมีแรงดันอยู่ที่ 3.2 โวลต์นะครับ นะครับเมื่อดูสเปคของเซลล์แล้วนะครับมีค่าความจุนะครับเนี่ยหรือ ค่าแอมป์นะครับค่ากระแสนั่นเองนะครับอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์ก็เท่ากับ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ 3.2 โวลต์ 5 แอมป์นะฮะ หรือจะเลือกใช้เซลล์ที่มีความจุอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ หรือ 20 แอมป์นะครับหรือ 20 แอมป์ก็ได้นะครับเนี่ย ก็ได้นะครับนั่นก็คือ เซลล์เดียว 20 แอมป์ไปเลยอย่างเงี้ยฮะก็ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ถึงขั้นตอนคำนวณนะครับคำนวณหาจำนวนเซลล์ที่ต้องนำมาต่ออนุกรมนะครับแล้วได้แรงดันรวมตามที่ต้องการคือ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์นะครับอันดับแรกเราก็เอาโจทย์ตั้งนะฮะนั่นก็คือ 48 นะครับหารด้วย ค่าของแรงดันที่เราเลือกนะครับในที่นี้เราเลือก 3.2 โวลต์ใช่ไหมครับก็เอา 48 หารด้วย 3.2 นะครับได้เท่ากับ 15 นะครับต้องนำเซลล์มาต่ออนุกรมกัน 15 เซลล์จึงจะได้แรงดันรวมนะครับที่ 48 โวลต์นะครับ นำผลของการคำนวณนะครับ ไปเลือกซื้ออะไรครับ BMS นั่นเองนะครับ เราก็จะต้องไปเลือกซื้อนะครับ BMS 15S 20 แอมป์นะเห็นไหมฮะเพราะว่าผลรวมของแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ เราอยากได้ที่ 20 แอมป์นะครับ มีการอนุกรมกัน 15 ชุดนะฮะ15 ซีรีส์หรือ 15S นะครับ เมื่อนำเซลล์ นะฮะเพียงเซลล์เดียวนะครับ15 เซลล์ขออภัยนะครับ เมื่อนำเซลล์ 15 เซลล์มาต่ออนุกรมนะครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเพียงแค่ 48 โวลต์โอเค โวลต์แรงดันผ่านใช่ไหมฮะ แต่ว่าได้แค่ 5 แอมป์นะครับ เพราะ 1 ก้อนเนี่ย นะครับ 1 ก้อนเนี่ยเวลาอนุกรมนะครับ แรงดันเพิ่มแต่กระแสเป็นไงครับ กระแสเท่าเดิมนะครับ กระแสเท่าเดิมนะครับกระแสเท่าเดิมก็จะได้แค่ 48 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ เพราะเราเลือกแบตเตอรี่ที่เป็น 32650 นะครับ แต่ในโจทย์นะครับ ในโจทย์ต้องการ 20 แอมป์นะครับ จึงจำเป็นต้องนำเซลล์ มา 4 เซลล์ นะครับ ต่อขนานกันก่อนนะครับนี่ต่อขนานกันเนี่ยฮะตาม การขนานของเซลล์แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะได้กระแสเพิ่มขึ้นมา แต่แรงดันเป็นไงครับ เท่าเดิมนะครับ คุณสมบัติของการขนานแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมฮะเพื่อให้ได้ 3.2 โวลต์ 20 แอมป์ก่อนนะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยครับ ทั้งหมด 15 ชุดนะทั้งหมด 15 ชุดนะครับ พอได้ 15 ชุดนี้แล้วนะครับ 3.2 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เซลล์ 4 เซลล์ต่อขนานกันก่อนแล้วนะครับ จึงนำมาอนุกรมกันนะครับ ผลจะได้ 48 โวลต์ 20 แอมป์นั่นก็คือ 4P 15S นั่นเองนะครับ จะเรียกเท่ๆเนี่ยฮะ 4 parallel อะไรครับ 15 series นะเท่ๆเลยลอกภาษาอังกฤษเลยนะครับ หากเลือกเซลล์ ที่มี ค่าแรงดันและกระแส 3.2 โวลต์ 20 แอมป์นะครับเนี่ยฮะ กระแสตรงกับโจทย์นะครับ เพียงแค่แรงดันไม่ตรงกับโจทย์นั่นเอง เราก็สามารถนำเซลล์มาอนุกรมกัน 15 ชุดได้เลยนะครับ ก็คือเป็นอะไรครับ 15 series นะครับ ก็คือ 15 ชุด 15S นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดู รูปภาพนะครับที่ จะประกอบกันนะครับ รูปด้านบนนะครับ รูปด้านบนก็คือ เป็นแบตเตอรี่ 32650 นะครับ เล็กๆนะครับนำมาต่อขนานกันก่อนเห็นไหมฮะ การต่อขนานคืออะไรครับ นำขั้วที่เหมือนกันมาต่อกันนะครับ ขั้วลบนะครับ อันนี้ขั้วบวกนะฮะเอามาต่อกันชุดหนึ่งไปก่อน คราวนี้เราก็นำ ต่อแบบนี้เดียวกันเนี่ยฮะ15 ชุดนะครับ คราวนี้มาเรียงแล้ว คราวนี้เวลาเราจะต่ออนุกรมกันต่อยังไงครับ ต่อเอาขั้วที่ต่างกันนะครับ มาต่อกันนะครับนะเช่นเซลล์แรกใช่ไหมครับ เซลล์แรกเราเอาขั้วลบไปรอใช้งานนะครับ เราก็เอาบวกไปต่อกับลบใช่ไหมครับ นะครับของ ชุดที่2ใช่ไหมครับแล้วก็ขั้วบวกของชุดที่2ไปต่อขั้วลบของชุดที่3นะครับอันนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆคราวนี้ นำขั้วบวกของชุดที่3ไปต่อขั้วลบของชุดที่4เห็นไหมฮะเอาขั้วต่างกันต่อกันพอสุดท้ายนะครับเป็นขั้วบวกของชุดที่15นะครับก็นำไปต่อใช้งานนะครับไปต่อใช้งานเราก็จะได้ แบตเตอรี่แรงดันรวมอยู่ที่ 48 โวลต์ 20 แอมป์คือ CP 15S นั่นเองนะครับคราวนี้ถ้าเราเลือกแบตเตอรี่ที่มี 3.2 โวลต์ 20 แอมป์ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถ เอาแบตเตอรี่เซลล์ที่1นะฮะการต่ออนุกรมคืออะไรฮะอันนี้เราเริ่มต้นทางบวกก่อนใช่ไหมครับ นะเริ่มต้นทางบวกก่อนนะครับเอาบวกไปใช้งานนะครับเอาลบไปต่อบวกของเซลล์ถัดไปนะครับลบไปต่อบวกของเซลล์ถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายนะครับเซลล์ที่15นะครับก็นำลบไปใช้งานนี่ก็คือ 15S นะครับคราวนี้แล้วเมื่อประกอบแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมเครื่องชาร์จนะครับเพราะมันเป็นของคู่กันนะครับมีแบตเตอรี่ไม่มีเครื่องชาร์จ แบตหมดไม่รู้จะชาร์จยังไงนะครับมีเครื่องชาร์จไม่มีแบตเตอรี่ก็ไม่รู้จะไปชาร์จอะไรนะครับเพราะฉะนั้น การ ประกอบแบตเตอรี่นะครับให้นึกถึงเครื่องชาร์จด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวงจรหนึ่งนะครับวงจรแบตเตอรี่ที่ต่อกับ BMS นะครับคราวนี้ตัวแบตเตอรี่ ในที่นี้มันอาจจะดูเล็กนิดนึงนะครับนี่ฮะเขา จะโชว์ตัว BMS ใหญ่โตโอฬารเลยนะครับ นะฮะคราวนี้เห็นนะเขาเขียน B1 B2 B3 B4 B5 B6 B7 B8 B9 B10 จนมาถึง B15 นะครับนี่คือการต่อนะครับ ส่วน เป็นการต่ออนุกรมกันนะครับเป็นการต่ออนุกรมนะครับแล้วก็ในช่วงของการอนุกรมเนี่ยครับก็จะมีขั้วที่ ต่อเข้ากับ BMS นะครับให้เจ้าตัว BMS เนี่ยได้เฝ้าดูนะครับได้เฝ้าดูแรงดันนะครับแล้วก็จัดการทั้งกระแสชาร์จนะครับนะได้ด้วยนะมีหรือบางรุ่น มีความสามารถในการ balance เซลล์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้มาดูรุ่นที่เป็น 12 โวลต์ 4S บ้างนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ 4S นั่นก็คือมีการอนุกรมกันเท่าไหร่ครับ4ชุดนะครับตัวนี้ BMS 15S ก็คืออนุกรมกัน15ชุดนี่ นะครับยกตัวอย่างนะครับ คราวนี้ความปลอดภัยนะครับในการทำงานกับแบตเตอรี่นะครับ ต้องใช้เครื่องมือที่มีฉนวนหุ้มนะครับอันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะฮะ บางครั้งนะครับ ไปต่อขั้วบวกขั้วลบใกล้ๆกันนะครับนะต้องมี เครื่องมือที่มีฉนวนหุ้มนะครับ แล้วก็ทนแรงดันไฟฟ้าสูงนะครับยิ่งถ้าแรงดันเกิน60โวลต์ขึ้นไปเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับต้องสวมถุงมือกันไฟฟ้านะครับต้องสวมถุงมือกันไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระมัดระวังขั้วไฟฟ้านะครับของเซลล์แบตเตอรี่อาจจะช็อตกันผ่านโลหะต่างๆโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะ ก็ แล้วก็ถอดเครื่องประดับที่เป็นโลหะนะครับที่มือนะครับหรือที่ข้อมือนะครับออกทุกครั้งที่ทำงานนะครับเพราะมันทั้งมีโอกาสนะครับเราเผลอนะครับทำให้ขั้วบวกและขั้วลบเนี่ยช็อตกันนะครับ ก็เป็นอันตรายได้นะครับคราวนี้ ให้สวมอุปกรณ์ป้องกันนะครับใบหน้าและดวงตาไว้นะครับในขณะทำงานเกี่ยวกับแบตเตอรี่เสมอนะครับเพราะถ้าหากเกิดเหตุการณ์ใดๆนะครับก็ใบหน้าและดวงตาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ดับเพลิงไว้ใกล้ๆนะครับ เผื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับเราจะได้ดับ เพลิงไว้ได้ทันนะครับแล้วก็เลือกชนิดของอุปกรณ์ดับเพลิงให้เหมาะนะครับกับ งานที่เราทำนะครับ ABCD นะครับหรือ อุปกรณ์ดับเพลิงที่ไว้ใช้ดับไฟที่เกิดจากแบตเตอรี่ได้นะครับโอเคนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับนะครับท่านที่ต้องการจะประกอบแบตเตอรี่นะครับก็ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับอาจจะมี ภาค2นะครับ ต่อไปนะครับคราวนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เราก็อาจจะได้มาพบกันอีกนะครับวันนี้ก็ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับนะของการ ประกอบหรือแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับโอเคขอบพระคุณมากครับมีโอกาสได้พบกันอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ